สวัสดีค่ะ ร้านอ๋อมแอ๋มโมบายนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับออเดอร์จากลูกค้าอีกแล้วค่ะ ในเพจนั่นเองนะคะ เป็น ไอแพ็ด แปด นะคะ ตัวนี้จะเป็น iPad เครื่องศูนย์ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ตัวเครื่องหน้าจอจะเป็น สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะ สวยมากนะคะ นี่ อันนี้คือเครื่องจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มให้ลูกค้าค่ะ อุ๊ย เป็นรอยนิ้วมือ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดจอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะติดฟิล์มให้ลูกค้ากันนะคะ สนใจโทรศัพท์มือถือสอบถามแล้วก็ทักแชทร้านอ๋อมแอ๋มโมบายได้นะคะ ปรึกษางานซ่อมฟรีนะคะ ประเมินงานซ่อมให้ฟรีค่ะ ขายเครื่องก็ติดฟิล์มให้ฟรีด้วยนะคะเนี่ย สุดยอดมากเลยนะคะ ร้านอ๋อมแอ๋มเนี่ย เจ๋งสุดๆเลยค่ะ แหม ฟิล์มเอียง ขออนุญาตยกแป๊บนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ อาของลูกค้าค่ะ ซ่อมเครื่องของคุณนาย ไปจบราคาซ่อมเครื่องพร้อม นี่ค่ะ สวยมาก ติดฟิล์มได้เก่งมาก ต้องร้านอ๋อมแอ๋มนะคะ
หยุดก่อนได้ไหมอ๋ออันนี้ไว้ทำอะไร